สวัสดีเจ้าทุกๆ คน มา วันนี้มื้อเจ๊านะเจ้า <laughs> บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ตะวาบ่ได้มา 1 วันนะเจ้า คิดถึงทุกๆ คนนะเจ้า ไปบ้านยาย ไปทำความสะอาดบ้านหื้อยายตะวาเจ้า ตำน้ำพริกกะปิ ชะอมทอด ปลาทูทอด มีแต่ของทอดๆ นะช่วงนี้ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็ต้องยั้งสักวางกั๋น ไอ้นี่ก็เป๋นมะเขือทอด อยากหื้อกิ๋นน้ำพริกกะปิ ผักก็จะมีสะตอเจ้า บ่าแตงก็มี แต่มันบ่เป๋นบ่าแตงแบบบ่าแตงเหมือนของแตงร้านแตงหยังตี้มันมีกลิ่นแรงๆ อะ กิ๋นบ่ได้ <laughs> กิ๋นแล้วกั๋วมันจะเป๋นลม ก็แค่นี้เจ้า วันนี้กิ๋นข้าวหุง มา ใผสายน้ำพริกกะปิ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้าทุกๆ คน ปะ สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า น้ำพริกกะปิ มะเขือทอด ผักชะอมทอด ปลาทูทอด กิ๋นกับสะตอ ผักชะอมเก็บในบ้านนี่ ข้าวสวยอีกหนึ่งจาน วันนี้กิ๋นข้าวสวยกับ วันนี้มื้อเจ๊านะวันนี้ <laughs> แต่ลงคลิปก็คงจะบ่าย จะไปทำงาน ไปเยียะก๋านกั๋น น้ำพริกแซ่บแซ่บ อันพริกช่วงนี้ พริกขี้หนูช่วงนี้มันก่ำลังหาออกเยอะเนาะ กาดนะ ราคาบ่แปงแล้วหอม เผ็ด ทั้งหอมทั้งเผ็ดอะ มากิ๋นตวยกั๋น แต่ว่าไปทำความสะอาดบ้านยายมา เตรียมครัวไว้ ตะวาว่าจะเยียะ ก็เลยบ่ได้อยู่นะ ก็เลยบ่ได้เยียะกับข้าว ไปทำน้ำพริกกะปิอะ จะหยัง ทำอย่างอื่น <laughs> สะตอมัน กิ๋นตี้เฮาอยากกิ๋น ปลาทู ซื้อปลาทูมาตะวา ตั๋วละ 35 บาท มาสองตั๋ว 70 บาท อันนี้มันบ่ใจ้ปลาทูแม่กลอง เป๋นปลาทูอินโดกะ รสชาติมันก็จะบ่มันเหมือนปลาทูแม่กลองเนาะ ปลาทูแม่กลองมันจะมันกว่านะ ตั๋วน้อยๆ ก็กิ๋นลำ แต่ว่าตี้เป๋นแม่กลองแต๊ๆ ขายแถวนี้ตั๋วใหญ่มันมี มีตั๋วน้อย ขี้คร้านใส่ก้าง ปลาทูนี่มันมีกึ่งตั๋ว ช่วงนี้ <coughs> หลังจากจะงด เพราะว่าอาทิตย์หน้าหมอนัดเจาะเลือดอีกแล้ว แต่ก็บ่ฮู้ได้ไปเจาะก่อ เพราะว่าเปิ้นจะเลื่อนก็บ่ฮู้ ถ้าเปิ้นบ่เลื่อนเราก็ต้องไปเจาะเลือด หมอหื้อตรวจสุขภาพประจ๋ำปี๋ตวย <laughs> ต้องเอ็กซเรย์ปอด ต้องตรวจคลื่นหัวใจ๋อะนะ เพราะมันจะต้องทำทุกปี๋ไง ครบ ตี้จริงอะหมอหื้อทำตั้งแต่ต้นๆ ปี๋อะนะ แต่หมอเลื่อน เพราะมันเป๋นโควิดไง เปิ้นก็เลยส่งยามาหื้อตี้บ้าน แต่ว่าเลื่อนมาสองรอบอะ รอบนี้บ่ฮู้เลื่อนก่อ รอใก้เวลาก่อน เหลือเวลาอีกอาทิตย์นึ่ง ช่วงโควิดระบาด ถ้าบ่จ๋ำเป๋นมันก็บ่อยากไปโรงพยาบาลแล้วเนาะ ก็ไปติดเชื้อ ตี้เฮาก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยังเนาะ ทุกวันนี้นะ <coughs> กิ๋นหยังก็เบื่อหมดละ ถึงจะพวกน้ำพริกอะ ตี้ว่ามันบ่เบื่อ เผ็ดอะ เป๋นพริกขี้หนูสวนแต๊ๆ เลยนะ 10 บาท ตั้งเยอะ เสียดายมันเก็บไว้เมินได้เนาะ ละไว้ก็เน่า อันฝนตก ผักละขึ้นเต็ม เก็บตะวา กลับจากบ้านยายมาเก็บเอาไว้ แซ่บ กิ๋นเยอะบ่ได้ต๋อนเจ๊า เพราะว่าไปลองทำงาน <laughs> เยียะก๋านบ้านแล้วกิ๋นข้าวอิ่มนี่บ่ค่อยไหวนะเนาะ กิ๋นพอดีอะ มา อิ่มละ วันนี้มาเถิง 10 นาทีก็หมด ขอขอบคุณเปื้อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า บ่ดีละ บ่ดีลืมกั๋นนะเจ้า เฮาจะเป๋นเปื้อนกั๋นไปตลอด เฮาจะไปมาหาสู่กั๋นตลอดนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า